สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ของ มายด์ ฟอร์ดออโต้ นะคะ ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ My นะคะ วันนี้นะคะ My อยู่กับรุ่นอะไร ตกแต่งแบบไหน เป็นไลฟ์สไตล์ไหนนะคะ เดี๋ยว My จะพาพี่ๆมาชมกันเลยสำหรับนะคะคันนี้นะคะ My ต้องบอกก่อนว่าเขาจะเป็นตัว Next Gen Ranger XLT เป็นกระบะ สี่ ประตู มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่พัน บาท ในรุ่นนี้ก็จะมีเกียร์ออโต้เข้ามาด้วย ราคาเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท สำหรับตัวนี้จับคู่กันนะคะ กับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนิวตันเมตร และก็คันนี้ก็เป็นสีเทาดำเนาะ ก็เป็นสียอดฮิตอีกคันหนึ่งเลยนะคะ ที่ลูกค้าค่อนข้างนิยมที่จะออกกันซะส่วนใหญ่นะคะเดี๋ยวไมค์จะพามาดูนะคะว่าคันนี้เราได้ตกแต่งกันแบบไหน ในส่วนด้านหน้าเราจะเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวเดิมออก เราจะใส่เป็นทรงของ Raptor จะใช้เป็นสีคุมโทนทั้งหมดเลย จะมาเป็นตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้ และใส่ในส่วนของตัวไฟจิ๋วนะคะ ที่เป็น แอล อี ดี และก็ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าของเขา เขาก็จะมีช่องนะคะ ระบายตัวเนี้ยได้กว้างขึ้นนะคะ ห้องเครื่องก็จะแบบว่าระบายได้มากขึ้น สำหรับไฟหน้าของเขานะคะ จะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี และก็มีตัว Daylight แบบนี้ด้วย และเสริมนะคะแบบว่า ให้กับตัวนี้ด้วยตัวชุดครอบไฟหน้าหล่อๆแบบนี้เลย สำหรับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี เช่นกัน ด้านข้างเราจะใส่ในส่วนของตัวซุ้มล้อขนาด สี่ นิ้วก็คือไม่ใหญ่มากกำลังพอดีสำหรับตัวนี้หมายต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้ก็คือเราไม่ได้ทำการยกก็คือเดิมๆเลยช่วงล่างนะคะ ก็คือไม่มีการยกไม่มีการเปลี่ยนอะไร เราจะเปลี่ยนในส่วนของตัวยางนะคะ ยางของเรานะคะก็จะเป็นยางดีเซนตินะคะ ตัวนี้ก็เป็นยาง all terrain เนาะตัวนี้ก็เอาง่ายๆเลยลุยออฟโรดได้หน้ายางนะคะ สองหก ห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด จับคู่กันกับล้อ A Vampire ที่มาเป็นลายของ Marvel เป็นตัวสีดำคุมโทนแบบนี้ ในส่วนรายละเอียดชุดตกแต่งนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้หมดนะคะ อยากได้ในไลฟ์สไตล์ไหนนะคะ อันนี้สามารถแจ้งกับไมค์ได้เลย และไมค์ต้องบอกพี่ๆก่อนนะว่าคันนี้ไมค์ตกแต่งให้แบบฟรีๆนะคะ แล้วก็พร้อมกับตัวส่วนลดให้ด้วยอ่าค่ะสำหรับคันนี้ไมค์ต้องบอกก่อนนะ คือถ้ามองเผินๆน่ะพี่ๆก็อาจจะมองว่าเป็นรุ่นของ Wildtrak แต่จริงๆอ่ะก็อย่างที่ไมค์บอกก็คือเขาเป็น เอ็กซ์ แอล ที เขาจะใส่ในส่วนของตัวราวหลังคานะคะ ตัวนี้เป็นงาน Wildtrak นะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวเบ้ารองมือให้ด้วยสำหรับตัวด้านหลังจะมาพร้อมกับตัว sport bar ที่เป็นงานของ Wildtrak แท้เลย ก็จะเป็นสีเทากาไฟแล้วก็เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้อ่าเป็นไง ซื้อ เอ็กซ์ แอล ที แต่ได้ Wildtrak ไปขับ ในส่วนของตัวกันชนด้านหลังจะมาพร้อมกับกันชนท้ายเหล็กทรง G แบบนี้ มีห่วงลากจูงสีแดงนะคะ พร้อมกับตัวไฟถอยตรงนี้ให้ด้วย ไฟสองป้ายทะเบียน และ เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ไมค์ต้องบอกก่อนว่าเขาจะมาพร้อมกับตัวกล้องถอยนะคะ มองหลังตัวนี้จะแสดงผลบนหน้าจออ่า Sync โฟร์ เอ ของเรา ก็ย้ำพี่ๆอีกทีนึงเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ไมค์ก็ตกแต่งให้แบบฟรีๆนะคะ มาพร้อมกับตัวส่วนลดนะคะ ให้กับพี่ๆด้วยอ่าสำหรับนะคะพี่ๆท่านไหนที่มีโครงการนะคะกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วก็ของเรานะคะ มีบริการนะคะไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหน เราก็มีบริการนะคะไฟแนนซ์นะคะ ถึงที่ให้กับพี่ๆเลย สะดวกสบายมากเลยนะคะ ไม่สะดวกมารับรถนะคะ เราสามารถนะคะไปส่งนะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้านอ่าเนาะส่งมอบความสุขนะคะ ถึงหน้าบ้านให้กับคุณลูกค้าเลย โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากการไมค์ต้องฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์เนาะช่อง มายด์ ฟอร์ด ออโต้ นะคะ ให้ไมค์ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปของไมค์นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ